สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่น่ารักของแอดยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง LISA yaah Very วี ไอ พี แอดเสียงแจ๋วมาแล้วค่ะเพื่อนๆ กับการเล่าข่าวสไตล์ feel เพื่อนไม่เลื่อนผ่าน ถ้าชอบ energy ของแอดและรักลิซ่าก็กดไลค์กด subscribe ไว้ได้เลย Deadline in London ลิซ่าสร้างเรื่องอีกแล้วค่ะทุกคน นาทีนี้ฉันก็ถามว่ามีใครรักลาบูบูได้เท่าน้องลิซ่าอีกไหม ฉันตอบเลยว่าไม่มีอีกแล้วค่ะเราคอล่าสุดชีน้องมาประกาศศักดาว่า ฉันคือมารดาของลาบูบู อะไรโดนใจก็ไม่รู้ แต่ที่รู้รู้ลิซ่าแต่งตัวมาด้วยลุคสุด shocking pink ลาบูบูค่ะ ตัว secret เกิน ของแท้จุ่มยังไงก็ไม่เจอตัวเนี้ย แล้วตัวเนี้ยราคาค่าตัวแพงมากซะด้วยนะ เป็นตัว secret ที่ไม่มีขาย หาซื้อไม่ได้ตามท้องตลาด Pop Mart สาขาไหนก็ไม่มี เพราะมีตัวเดียวในโลกนี้ โอ้ยฉันอยากได้ห้อยลาบูบูที่แต่งชุดสีชมพูเหมือนกันมาขึ้นคอนก็ว่า peak แล้ว นี่ทีมีการพกหน้ากากลาบูบูขึ้นมาปิดหน้าแบบเก๋ๆ hydraulic lip ขึ้นมาแบบเท่ๆ แล้วพอเปิดหน้าออกมาก็คือ หน้าบาร์บี้ไปอีก หน้าตุ๊กตาซ้อนตุ๊กตาไปอีก โอ้ยลิซ่าน่ารักมากบาร์บี้ in real life ที่แท้ true แล้วด้วยความเป็นแม่ลาบูบูอะเนาะอยากให้ลูกขึ้นเวทีด้วย ลูกก็ติดแม่ซะด้วย ฉันและเอ็นดูน้องบูที่อยู่ที่เอวลิซ่ามาก ก็แม่เล่นเต้นไม่ยั้งน้องบูก็เหวี่ยงไม่หยุด น้องบูเวียนหัวบ้างไหมคะหนูลูก ทนเอาหน่อยเนาะเดี๋ยวแม่ก็โตแล้ว เป็นการเปิด solo stage ด้วยเพลง Thunder ที่ให้ feel นุ่มฟูแต่ดุดัน เหมือนลาบูบูกำลังต่อสู้กับเสียงฟ้าร้อง ที่สุดของ costume Kitty Energy Marvel ความ fierce ตัวแม่แต่ดันติดน่ารัก อื้อหือตะมุตะมีคิ้วเถอะไม่ไหว เป็นไงล่ะ สมมงคลไทยที่แปลว่าอิสระไม่เกินจริง ชอบอะความอยากทำอะไรก็ทำ แล้วใครจะทำไม่สุดๆ แต่งตัวได้สนุกมากเวอร์ Outfit always on top ชุดใหม่เกิดได้ทุกวัน นี่ฉันรับประกันน้องบูต้องขาดตลาดอีกแน่นอน โซเอาไปอีกนาน ยิ่งตัวสีชมพูด้วยนะ ต่อไปนี้ราคาต้องพุ่งขึ้นชัวร์ชาร์ตเลยว่าใครเป็นคนทำให้ลาบูบู popular นี่ลาบูบูได้อยู่ใน L Family แล้วนะ มีแม่เป็นลิซ่าเหมือนกันแล้วนะ Pop Mart ให้หุ้นลิซ่าเถอะ ไม่งั้นก็ให้ลิซ่าเป็น brand am ไปเลยจบจบๆโปรโมทให้เพราะใจรักล้วนๆสักขนาดนี้ แม่ของลาบูบูที่แท้ true Mother of Lovable so gorgeous กราบหุ่นชีเลย body ทีมาก Global It Girl สุดๆ สีผิวสีผมสีชุดหน้าเนื้อหุ่นเหินรับส่งกันหมด เพื่อนๆก็เมนมาเลยว่าที่ไทยน้องจะใส่ชุดอะไร เอายังไงเอายังไง ใส่ชฎาเต้น Fuck up the world เลยไหมเอายังไงเอายังไง ลาบูบูก็มีเฟอร์รารี่ก็มาชฎาก็ต้องมีสักหนึ่งแมตช์แล้วไหมหรือจะฉีกไปใส่ผ้าขาวม้าเลยไหม อ่ะยังไงเพื่อนๆก็ลองเมนมาเดาดูกันนะคะเผื่อน้องลิซ่าจะผ่านมาเห็นช่องของพวกเราจะได้เอาไปเป็น reference ตอนคอนที่ไทยค่ะและก็แน่นอนว่า iconic สักขนาดนี้มีหรือที่จะไม่ขึ้นเทรนด์ก็ขึ้นเวยป๋ออีกแล้วค่ะทุกคนและไม่ใช่แค่ขึ้นเทรนด์แบบเบาๆนะคะเพราะลิซ่าเล่นขึ้นเทรนด์อันดับหนึ่งจากประเด็น Labubu Dress กันเลยทีเดียวสุดยอดไปเลยพี่คะ Labubu Princess ไปกันต่อที่พี่ลูกกอล์ฟที่แอดอยากจะขออนุญาตเอาโพสต์ของพี่ลูกกอล์ฟมาแชร์ให้เพื่อนๆได้ซาบซึ้งไปด้วยกันเพราะพี่ลูกกอล์ฟได้ออกมาโพสต์ถึงประสบการณ์ตรงจากการได้เจอน้องลิซ่าว่าเป็นอย่างไรพวกเราไปฟังกันค่ะ ตอนนี้ยังงงๆอยู่ว่าทั้งหมดคือเรื่องจริงหรือฝันไปหลายวันมันนี้ใช้แต้มบุญไปเยอะแน่ๆทุกอย่างเริ่มจากน้องต้าหนึ่งบอกว่าน้องลิซ่าอยากทานอาหารที่ร้านเพราะนางแนะนำไปนี่ก็ร้องกรี๊ดแบบฮะสุดท้ายจองโต๊ะให้น้องและไม่คิดว่าน้องจะมาแต่น้องมาจริงๆตอนเจอครั้งแรกความเกรงทั้งหมดหายไปน้องเข้ามากอดและทักทายด้วยความเป็นมิตรที่สุดตอนทานอาหารตั้งใจจะไม่ยุ่งกับน้องเลยปล่อยให้น้องได้พักเพราะรู้ว่าจะมีคอนเสิร์ตใหญ่ไม่อยากกวนน้องแต่คุยไปคุยมาน้องชวนให้นั่งทานข้าวด้วยนี่ก็ร้องไห้ในใจอีกรอบระหว่างทานข้าวเมากันมากมายกับน้องและพี่อลิสอยู่ๆน้องบอกอยากถ่ายคลิป vlog วนไปนี่ก็ร้องกรีดในใจอีกรอบฮะ เพราะใครมันจะไปกล้าชวนน้องถ่ายคลิปเดินต่อหน้าผู้จัดการและพี่บอดี้การ์ดสักพักน้องแซวพัดคุณยายในกระเป๋านี่แล้วสักพักน้องเอาหมึกกรุบออกมาให้ลองทานนี่ก็แบบกรีดในใจน้องให้หมึกกรุบยี่ห้อที่น้องชอบงงได้หมึกกรุบจากน้องลิซ่าทานข้าวจะเสร็จน้องกับพี่อลิสชวนไปดูคอนเสิร์ตนี่ก็บอกว่าไม่เป็นไรเลยจริงๆจะไปอยู่แล้วเดี๋ยวจัดการเรื่องตั๋วเองรอบที่แล้วก็ซื้อตั๋วเองทางน้องก็ไม่ยอมขอดูแลนี่ก็แบบร้องกรี๊ดในใจอีกว่าฮะสักพักน้องถามว่ามีบาร์ไหนในลอนดอนแนะนำไหมนอกจากที่สเลิฟนี่ก็บอกว่ามีที่หนึ่งเลยแนะนำไปสักพักน้องและพี่อลิสชวนให้ไปด้วยกันนี่ก็งงอีกว่าจริงหรอ สุดท้ายก็ได้ถ่ายคลิปเดิน และจบลงด้วยการพาน้องไปเที่ยวกลางคืน ที่งงที่สุดก็คือ น้องรู้จักพี่พอว่าเป็นคนถ่ายคลิปเดินให้นี่ คุยไปคุยมาน้องบอกชวนพี่พอมาได้นะ เลยโทรหาพอ คราวนี้พองงว่าเรื่องจริงหรือหลอก สุดท้ายพอได้มาเที่ยวกลางคืนกับน้อง แล้วคุยกันหลายเรื่องมาก หลักๆ คือเรื่องผีและดูดวง <laughs> งงมาก ค่ำคืนจบลง น้องขอบคุณที่พาเที่ยว เพราะถ้าไม่ได้มาเจอกันน้องคงไม่ได้เที่ยวลอนดอนแบบนี้ แล้วก็ลากันไป โดยคิดว่าไม่ได้เจอน้องแล้ว วันคอนเสิร์ตมาถึง พี่อลิสจัดแจงบัตรให้มาเป็นแขกของน้อง แล้วทักมาบอกว่ามาเจอน้องก่อนขึ้นเวทีก่อนน้องแสดงนะ นี่ก็บอกว่าไม่เป็นไรเลย เข้าใจว่าน้องยุ่ง แต่พี่อลิสก็จัดเวลาให้มาเจอ แล้วพอมาถึงก็คือได้รับการดูแลดุจญาติผู้ใหญ่มาก น้องส่งพี่บอดี้การ์ดมาดูแล นี่งงแบบจะร้องไห้ ในใจก็คือร้องไห้เป็นรอบที่ล้าน แล้วก็เจอกันสั้นๆ ก่อนน้องจะขึ้นแสดง น้องเอาตากล้องมาถ่ายภาพให้อีก ที่ดีใจที่สุดก็คือได้โอกาสมอบพัดส่วนตัวที่มีคำว่ารวยหนัดเป็นของขวัญให้กับน้อง เพื่อให้น้องได้รู้ว่า I will always be one of your biggest fans จากนั้นก็ดูคอนเสิร์ตด้วยความทรงจำที่สวยงามที่สุด บอกตามตรงว่าไม่อยากเชื่อเลยว่ามันเกิดขึ้นจริง สามียังงง ไม่ว่าจะได้เจอน้องอีกหรือไม่อยากให้น้องและทีมงานรู้ว่าทางเราจะคอยสนับสนุนน้องเสมอไป สุดท้ายแล้วจริงๆ อยากจะบอกทุกคนที่ตามน้องว่าถึงแฟนๆของลิซ่าทั่วโลก ฉันอยากให้คุณรู้ไว้ว่าคนที่คุณรักและชื่นชมนั้น เป็นหนึ่งในคนที่มีจิตวิญญาณที่งดงามและอ่อนน้อมถ่อมตนที่สุดเท่าที่ฉันเคยพบเจอมา ไม่ว่าฉันจะได้พบกับลิซ่าอีกหรือไม่ก็ตาม ฉันรู้สึกเป็นเกียรติที่เธอเลือกใช้เวลาหนึ่งค่ำคืนในลอนดอนกับฉัน ที่ที่เราหัวเราะกันมากมาย และสร้างความทรงจำที่จะไม่มีวันลืมร่วมกัน เงอเงอเงอแอดอ่านจนจบเลยค่ะคุณพี่ลูกกอล์ฟขอบคุณที่ออกมาแชร์เรื่องราวดีๆ ให้พวกเราได้รับรู้ถึงความน่ารักและความแสนดีของน้องลิซ่านะคะ อ่านแล้วน้ำตาซึมเลยค่ะ น้องเป็นคนดีโดยเนื้อแท้จริงๆ และแน่นอนว่าความปังก็ทำชีน้องอีกแล้วรอทางแบรนด์พัดรวยหนัดออกมาโพสต์ว่าพัดรวยหนัดได้โซเอาไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ส่วนใครที่อยากจะได้ก็ต้อง pre-order เอานะจ๊ะ เป็นไงล่ะความ Impact ของชีน้อง เจ้าแม่โซเอาของจริง พัดรวยหนัดก็คือสมมงกับชีมาก ความมาดามที่รวยหนัดแบบขั้นสุดของจริงค่ะ ขอบคุณสำหรับทุกการรับชมทุกคอมเมนต์และทุกกำลังใจที่ส่งให้กันเสมอมานะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าเฮงๆ ปังๆ รักเพื่อนๆในช่องนี้สุดเลย บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
And you cannot save me, 'cause I don't need saving. It's everything I've been chasing, all here for the taking.